สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครูจะมาวิ่งมาราธอนนะครับมาราธอน2023ที่กรุงเทพครับ Bangkok มาราธอน 2023จริงๆยังไม่เคยมาวิ่งมาราธอนนี่เป็นชีวิตครั้งแรกในของครูครับ จริงๆกลัวมากด้วยกลัวมาก เพราะว่า21กิโลนะครับ21กิโล21กิโลประมาณจาก บางนาถึงจตุจักรครับ ไกลมากใช่ไหมครับ แต่โคสสนามหลวงถึง ตลิ่งชัน แล้วกลับอีก อันนี้เป็นประมาณ21กิโลครับ
มีครับไม่ต้องเข้าไปฝั่งนู้นนะครับ
น่าจะต้องรอที่นู่นครับ ไม่รู้อะไรเลย
ขึ้นมาสลับจังหวะยืนขึ้นหายใจเข้าครับลักษณะนี้นะครับผลักส้นเท้าพับก้นลงแล้วทิ้งดิ่งลงขออีก10
2 1 go
ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะนักวิ่งนะคะ และขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ขอให้วิ่งอย่างมีความสุข
น่าจะตอนนี้1กิโล แต่รู้สึกตายครับ น้อยมากครับ โอ้โห21กิโลวิ่งยังไง ไม่เป็นไรทำได้ครับ อยากกลับบ้านแต่ไม่เป็นไรครับจะไปครับ10กิโลแล้วครับ โอ้ ตอนนี้ประมาณ12กิโล13กิโลแล้วครับอ๋อตอนนี้ใกล้ๆกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับน้อยมากครับ กำลังจะถึงครับ ได้ครับได้ ถึงแล้วครับ ขาไม่สบายครับ
20,000 บาทสำหรับที่2นะคะและ Oppo Pad ค่ะ
เสร็จแล้วครับอ๋อคนเยอะมากครับคนเยอะมากโอ้ปวดหัวมาก ผม21กิโล2ชั่วโมง43นาทีครับอ๋อ43นาทีจริงๆผมคิดว่าน่าจะประมาณ3ชั่วโมงกว่าแต่ผมคิดผิดครับเร็วกว่าครับอ๋อตื่นเต้นครับแต่ตอนนี้ขาป่วยมากครับกลับไปยังไงครับผมก็งง ยังไงก็ตามสนุกมากนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะ น่าจะไปวิ่งอีกครั้งครับ แล้วโอ้โหกรุงเทพสวยมากครับตอนเย็น โอเค ไม่อยากพูดอะไรเลยอยากกลับบ้านเร็วๆครับเจอกันครั้งหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ